พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเก้าสิแล้ง 10 สิแล้ง ให้แล้งไฮ่นาสวน ส่วนจิตใจคนอีสานอย่าสะมีวันแล้ง ให้ฮักแพงจอจืนเครือเดิมอย่าหลุดลาเด้อ ให้กุณาพี่น้องปกป้องอยู่ซอยกัน อย่าได้หมางเมินหายอีสานคำน้ำขอดแอ่ง ขอดแต่อูแอ่งน้ำใจคนอีสานนั่นอย่าขอดนำเด้อ 10 นิ้วอันไร้แหวน สองแขนนบจอกกอ นบจอกกอ กะขอกล่าวกราบนมัสการ ทางท่านพระเถรานุเถระพระหนุ่มเณรน้อย ทุกรูปทุกนาม ทุกเขตคามอารามวัด เด้อข้าน้อย สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ให้มีสุขซื่นล้ำเงินคำใช้อยู่สู่คน กะขอความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดกับมิตรหมอแคน แฟนหมอเพลง นักเลงหมอร้อง ญาติพี่น้องหมอพิณ ศิลปินหมอลำนะครับ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ ย่าเอื้อยย่าอ้าย น้องนุ่งลุงป้าน้าอา เบิดสู่หม่อง กะละแม่นสุขบอน มา มาแล้ว จารย์ครูพงษ์มาแล้ว ให้เจ้าตื่นมืนตา หันเข้ามาฟังผญาจารย์ครูพงษ์เอามาต้อน ตื่นขึ้นมาสาถอน อย่านอนหลายมันสิเมื่อยพี่น้องเอ้ย หลังสิเปื่อยใส่แป้น แขนสิหมู่ใส่กระดาน สั่นดอกว่า พระอาทิตย์บ่ลืมวัน พระจันทร์บ่ลืมคืน ทะเลบ่ลืมคลื่น สายลมยังโบยโบก โลกบ่หยุดหมุน ถึงขอบฟ้าสิเปลี่ยนสี แต่ว่าจารย์ครูพงษ์คนนี้บ่เปลี่ยนไปสิได้จ้อย ฮอดเวลากะนำความผญามาอนุรักษ์คำผญา รักษาประเพณี นำพิธีกรมาเว้าเล่าเรื่องบุญศีลกินทาน กลับมาพบพ้อพี่น้องคือเก่า นั่งเข้าเมาเว้าผญาจ๋าจีโจ้ยเป็นประจำประจำ กับช่องผญาจารย์ครูพงษ์นะครับนะ กะขอบพระคุณพี่น้องหลายท่านหลายคนที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจ บ่ได้บกเขินหาด บ่ได้ขาดเขินบัง สัพพะกาลังกะโอ้ย หูดังปึงฟืนแฮง กายมีแต่ความสุขกายสบายใจ มื้อนี้กะนำผญามา เพราะผญาแต่ละผญานี่มีคุณค่าแฮง ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มันมีเทคโนโลยีสามารถเอามาเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ เพื่อสืบฮอยตาวาฮอยปู่ อนุรักษ์คำผญาเอาไว้ พี่น้องหลายท่านหลายคนเพิ่นก็เฮ็ดช่อง อุ้ย ซอยกัน คนละไม้คนละมือเนาะ เก็บจากหน่อยค่อยไปเติมหมู่ เก็บแต่เล็กแต่น้อยสิพอได้ตื่มกัน ก็หลายท่านหลายคนก็มักฟังผญา ก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ เป็นมรดกตกทอดแต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่แต่ปู่ แต่ปู่สังกะสา แต่ย่าสังกะสี ก็มาซอยอนุรักษ์ส่งเสริมสร้างสรรค์ บ่ให้มันสูญสลายไปจากคนบ้านตาเฮา คำผญาภาษาข้อยถือมาแต่ปู่ย่า สิให้ปาละถิ่มไปได้จั่งใด ให้พากันสืบไว้ อย่าลืมไล่ผญาเก่าเด้อ เอามาเล่าสืบไว้ให้มันได้สืบแนวสั่นตั๋วเนาะ มื้อนี้จารย์ครูพงษ์กะนำผญาปริศนาธรรม ซึ่งต้องเอามาไขมาแปลลึกซึ้งกินใจนะครับ ในผญาปริศนาธรรมเอามาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่คือเก่านะครับ ในบทที่บอกว่า สั่นข๋อหล๋อมื้อยื้อบ่เถิง สูงเจวเววซัววายุงฮีน เคยได้ยินบ่ เคยได้ยินบ่ คำว่าสั่นข๋อหล๋อมื้อยื้อบ่เถิงนี่หมายความว่าจั่งใด ต้องเอามาแปลเด้ เพราะมันลึกซึ้ง สั่นข๋อหล๋อ เอ้า มันสั่นอยู่นี่ สั่นข๋อหล๋อ มือมันคือยื้อบ่เถิง มันหมายความว่าจั่งใด ข้อนี้หมายความว่า คนเฮาอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กัน แต่บ่เคยไปมาหาสู่ บ่เคยเช้าส่งแกง บ่เคยแลงส่งข้าว เกิดความเหินห่างกัน อยู่ใกล้กันแต่ว่าความสัมพันธ์ผัดไกลกันนะ มันก็เลยสั่นข๋อหล๋อมือยื้อบ่เถิง เพิ่นว่า อยู่ใกล้ๆ กัน เห็นบ่ คนคืออยู่กรุงเทพฯ เนี่ย ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ห้องติดกันก็บ่ทักบ่ทายบ่ถามกัน มันก็เลยบ่เกิดสัมพันธไมตรี บ่เกิดความเป็นพี่เป็นน้องกันเด้ อยู่ใกล้กันซื่อๆ มือยื้อบ่เถิง เพิ่นว่า เช้าบ่ส่งแกง แลงบ่ส่งต้ม บ้านใกล้บ่แม่นบ้านลุง บ้านสูงบ่แม่นบ้านป้า บ้านข้างๆ ก็บ่แม่นบ้านอาบ้านน้า บ่ได้เพิ่งพากัน มื้อนี้เพิ่นว่าสั่นข๋อหล๋อมือยื้อบ่เถิง ส่วนว่าสูงเจวเววซัววายุงฮีน หมายความว่าจั่งใด สูงเจวเวว เจวเววบักไกลกันหนึ่ง ก็ซัววายุงฮีน มันคือไกล อยู่ไกลก็คือไกล คือเพิ่นว่านั่น ฮักกันแล้วแม่นจะอยู่ฟากฟ้าคนละเขตจังหวัด ก็บ่มีหยังตัดเยื่อใยให้ใจเลี้ยว ใจดวงเดียวไกลหรือใกล้ บ่มีไผมาเพิ่มเติม ฮักบ่ลืม ฮักพวกเจ้ากะเต็มถ้วนสี่แจ ซื่อว่าความฮักแท้ต้องพิสูจน์ด้วยเวลา ปรารถนาแห่งหัวใจแม่นอยู่ไกลกะคือไกล สิอยู่เหนือ อยู่ใต้ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ฮักแท้บ่เป็นอื่น เขาบ่มีจิตใจเป็นอื่น เฮาก็ลืมเขาบ่ได้ เสมอด้ามดังกันนะ มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องเฮา อยู่ไกลก็คือไกล อยู่ไกลคือไกล หมายความว่าคนเฮาอยู่ คนละจังหวัด คนละประเทศ คนละอำเภอ หน้าบ่เคยเจอเจอ ฮู้แต่เสียงเพียงนามเอิ้น คือจารย์ครูพงษ์จั่งซี้ล่ะ แต่มันมีน้ำใจให้กัน โทรศัพท์ข่าวไปหากัน เขียนจดหมายไปหา แม่นบ่ หรือคู่มื้อมันมีเทคโนโลยีหลายอย่างก็สื่อสารติดต่อกันไป มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องก็ได้สืบฮอยตาว่าฮอยปู่ อนุรักษ์มูลมังไปจั่งซั้นเนาะ เนี่ยเพิ่นว่าน้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งป่า ซอยกันคนละไม้คนละมือ อยู่ไกลก็คือไกล ลูกหลานไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด โทรศัพท์หาพ่อหาแม่ก็เกิดความผูกพันกัน ฮักหอมตอมตุ้ม นี่ล่ะ สูงเจวเววซัววายุงฮีน ติดต่อกัน ลางเทื่อก็มาเยี่ยมมายามกัน น้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งป่า มัจฉาเพิ่งบาลี สกุณีก็เพิ่งรุกขา ราชาก็เพิ่งราชย์ นักปราชญ์ก็เพิ่งตำรา ชาวนาก็เพิ่งฟ้าเพิ่งฝน คนเฮาก็เพิ่งพาอาศัยกัน แม่นบ่ มันเป็นจั่งซั้นเด้ ไกลกะไกลแต่บ้าน ฮั้วไฮ่นาสวน พ่อแม่เพิ่นว่า ไกลกะไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเล้า ส่วนวาจาเว้าคนเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน คำเว้าบ่ต่างกันนะ นั่นซั่นเด้อพี่น้องเด้อ สั่นข๋อหล๋อมื้อยื้อบ่เถิงก็คือ อยู่ใกล้กัน แต่บ่เช้าบ่ส่งแกง แลงบ่ส่งต้ม บ่ไปมาหาสู่กัน บ่ซอยอุปถัมภ์ค้ำชู บ่เพิ่งพาอาศัย ก็เลยคือไกล อยู่ใกล้ก็คือไกล ผมไปอยู่กรุงเทพฯนี่ สมัยแต่กี้ก็ได้ อยู่ห้องเดียวข้างๆกันก็บ่ติดต่อบ่ถามกัน นี่เพิ่นว่า สั่นข๋อหล๋อมื้อยื้อบ่เถิง อยู่ใกล้ๆ แต่ว่ามันยื้อบ่ถึงกัน สูงเจวเววซัววายุงฮีนนี่ก็คือเฮาอยู่ไกลกันก็ซ่าง อยู่คนละจังหวัดคนละประเทศก็โทรศัพท์หาข่าวติดต่อกัน ยามนั้นก็มาเยี่ยมยามกัน ก็เกิดความสัมพันธไมตรีเป็นพี่เป็นน้อง บัวอาศัยน้ำปลาเพิ่งบังโตม ไพร่กับนายก็เพิ่งกันโดยด้าม อันว่าเสือสางช้างกวางฟานอาศัยป่า คนอาศัยพี่น้อง เพิ่งเสื้อเพิ่งกัน <laughs> มันเป็นจั่งซั้นเด้เนาะ นี่มันแปลจั่งซั้นนะ ฉะนั้นผญาแต่ละบั้นแต่ละบทแต่ละประเภทนี่ มันทรงคุณค่า ควรจะเอามารักษาถ่ายทอดภูมิปัญญามรดกตกทอดแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่มาให้ลูกหลานเฮาสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ ของกินบ่กินมันกะเน่า ของเก่าบ่เล่ามันกะลืม มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะ พอได้เป็นข้อคิดคติเตือนใจ คันถืกเอิกกะกดไลค์ ถืกใจกะกดแชร์ คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจแหน่เด้อ อ้าว ฟังรายการจารย์ครูพงษ์แล้วก็ให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้า เงินคำเข้าไหลมาคือน้ำแก่ง ให้ได้นับแต่แบงก์แลงเช้าอยู่สู่วัน มั่นยืน มั่นยืน สวัสดีครับ